เอ่อ ที่แปลกใจนะครับกับสุริยุปราคาวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมฆอะครับ คือแบบ ปลายเมฆมันจะเหมือนกับ เป็นเว้าเว้าเหมือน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 เล็บเราอะเนาะคุณสังเกตปลายเมฆดิ เนี่ยเมฆเมฆแต่ละอันน่ะมันจะเป็นเศษเล็กๆๆๆๆๆเหมือนกับถ้ามีดินน้ำมันเราก็เอานิ้วปัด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 เอาเล็บจิกจิกจิกแล้วมันจะแตกอะ เออเมฆ ผมว่ามันแปลกดีนะ นี่นี่นี่ดูเมฆไหล เดี๋ยวจะให้ดูสุริยุปราคาตอนนี้เมฆบังอยู่นะ แป๊บหนึ่งดูเมฆไหลกันก่อน เห็นไหม ก็ เออ สังเกตตรงนี้นะ <coughs> อันนี้ เนี่ยโดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยสังเกตไหม เมฆมัน มัน แตกแบบกระจุยกระจุยเลยเนาะ คือเมฆสุริยุปราคาดูสิดูสิดูสิ เนี่ยมันแตกแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาถ้ามันเหมือนกับมีแป้งแล้วเอาไม้มาตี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 แล้วมันแตกอะดูดิดูดิ เออแปลกมากเลย อ่ะเดี๋ยวไงถ้าแสงออกมาก็จะ ถ่ายส่องให้เพื่อนๆดูก่อนนะจ๊ะ เห็นไหม ออกมายัง รอดู มาละสุริยุปราคา สุริยุปราคามาแล้วนะจ๊ะ ต้องใช้แว่นตาประมาณสองอันน่ะถึงจะแบบเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นละ เห็นละโอเคถ้าไม่มีแว่นตาสองอันนี่อื้อหือ ขอบอกว่าจับไม่ได้จริงๆอ่ะ คือแบบ แสงเขาเข้มมากอ่ะ เนี่ยต้องบิดแว่นด้วยอ่ะ โอ้แม่เจ้า อือ อือ นั่นแหละ เรียบร้อย ต้องบิดแว่นแล้วให้มันไปเจอกับ เขาเรียกว่าที่มันกันแดดแบบเข้มๆอ่ะ ถึงจะเอาอยู่ โอ้โห สุดๆเลย นี่ นี่สุริยุปราคา นี่ ถ้าเอาไอ้ตัวกันแดดเข้มๆมากันสองชั้นนะ เลือกไปที่ชั้นบนของขอบแว่นตาที่มันกันเข้มๆอ่ะ มันก็จะได้แบบนี้ ดูดูดู โอ้โห โอ้โหครับ กำลังเข้าก้อนเมฆครับ พอสีจางปั๊บ โอ้โห ถ่ายได้เลย สุดยอดนะ สุดยอดนะ โอ้โห สุริยุปราคา เกิดที่ภาคเหนือ หรือว่าเชียงรายจะเห็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดที่กรุงเทพจะเห็นไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าอยู่ภาคใต้จะเห็นไม่เกิน สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ภาคเหนือก็จะดีหน่อย โอ้โห สุดๆๆๆเลย ตอนนี้ก็เมื่อยมือ <laughs> ใช้ได้เลย แต่ก็จะถ่ายนะ อืม โอ้โห เป็นไงครับ สุริยุปราคา คุณดูด้านซ้ายของแว่นสิ เห็นไหมแสงที่ลอดอะเห็นเมฆชัด แต่ด้านขวาเนี่ยจะเป็นมุมที่สีทึบของแว่นสองอันมาชนกันจึงสามารถเห็นดวงพระอาทิตย์ที่เป็นเสี้ยววันสุริยุปราคาได้ ซึ่งถ้าไม่ใช้แว่นสองชั้นนี่มองไม่เห็นเลยแสงมันทะลุมาแล้วมันสว่างกล้องมันรับไม่ได้นะครับ โอ้โห เด็ด สุริยุปราคา โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เราจะให้ดูกันสดๆ อืม ให้ดูธรรมดา นี่ธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ อ้าวโห อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะเนี่ย เป็นไง เป็นไง เอ๊ะ อันนี้เห็นหรือเปล่า อันนี้กล้องเพียวๆเลยนะ ไม่มีแว่นเลยนะ ปรากฏว่าจับภาพแสงไม่ได้เลยนะครับ คือจับภาพแสงไม่ได้เลย เราต้องเอาแว่นตาใส่ นี่ โอ้ ว้าว เห็นไหมครับ พอเอาแว่นตาใส่ปุ๊บ ต้องบิดบิดแว่นแนวนอนหน่อย เห็นชัดเจนนะ เอ้ยโจ้ เรียบร้อย นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็มาดูวิวรอบๆกันก่อนเนาะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ยากละ ยากละ อืม แสงเขาเข้มเกิน เมฆไม่มีเลย อ่า โอเค ดูรอบๆก่อน ดูบรรยากาศรอบๆก่อน ดูเมฆรอบๆก่อน อ่า เห็นไหมครับ เมฆกระจายตัวแบบนี้ โอ้โห สุริยุปราคา ถ้าคุณพลาดวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอไปอีก เจ็ด ปีนะครับ เข้าใจไหมครับ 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 อืม อึ๊บ โอ้ย ส่งไม่ได้จริงๆ อ่ะ แดดสดๆ สุริยุปราคา โอเค ก็ให้ชมแดดสดๆไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะ อ่ะ บันทึก บันทึกเทปกันนิดนึง โอเคนะ ชมแดดสดๆกันไปแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวให้มาดูวันนะครับ นี่ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบห้า บ่ายสาม ห้านาที โอเค จบเนาะ ตะดะแดน ตะดะแดน ตัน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  ตะดะแดน ตัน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  โอเคนะครับ